ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญชินราชชินสีห์นะครับ เป็นเหรียญใบโพธิ์ชินราชชินสีห์ของท่านเจ้าคุณเฒ่าแจ่มนะครับ วัดมงกุฎกษัตริยาราม กรุงเทพนะครับ เหรียญนี้สร้างราวปี 2476 นะครับ ราวปี 2476 นะครับ ลักษณะเหรียญเป็นรูปใบโพธิ์นะครับ มีพระพุทธชินราช แล้วก็อีกฝั่งเป็นนี่ฮะพระพุทธชินสีห์นะครับ ของท่านเจ้าคุณเฒ่าแจ่ม วัดมงกุฎกษัตริยารามนะครับ ท่านเจ้าคุณเฒ่าแจ่มนี่เป็นศิษย์น้องของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับ อาจารย์ของท่านก็สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงนะครับ อาจารย์ของท่านครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าฮะ เหรียญเก่ามีความคลาสสิกนะฮะ เหรียญนี้นี่สภาพก็ถือว่าพองามนะครับ พองามสึกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นสภาพที่ยังใช้คำว่าสวยได้อยู่นะครับ คือเหรียญเก่าพวกนี้นี่ ส่วนตัวผมหลายๆคลิปนะ ผมก็พูดหลายๆคลิปว่าไม่ได้มีตำหนิอะไรในการดูนะ พวกตำหนิเหรียญอะไรนะ ผมใช้ความเก่านะฮะ ใช้ความเก่าจากเนื้อโลหะนะฮะ ในการพิจารณาพระเหรียญพวกนี้นะครับ